ผมจะเล่าให้ฟังว่าแพทย์วิศวะเรียนยังไง
ในหนึ่งนาทีครับ
ผมชื่อสมาร์ท เป็นนักศึกษาแพทย์วิศวะปี สี่ จากคณะแพทย์รามาครับ ผมจะสรุปอย่างรวบรัดให้ฟังนะครับว่าแพทย์วิศวะเนี่ยมันเรียนยังไง ค่าเทอมเท่าไหร่ ข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง โครงการแพทย์วิศวะหรือที่เด็กรามาเรียกกันนะครับว่าโครงการ เอ็ม ดี เอ็ม Eng รับรุ่นแรกเมื่อปี สองห้าหกสาม ครับ ก็คือเด็ก หกสาม และรับเฉพาะรอบสะสมผลงานเท่านั้นหรือรอบ portfolio นั่นเอง ปกติแล้วแพทย์จะเรียนทั้งหมด หก ปีครับ คือ สาม ปีในชั้นพรีคลินิกหรือห้องเลคเชอร์ และอีก สาม ปีในชั้นคลินิกก็คือการฝึกปฏิบัติงานจริง แพทย์วิศวะเราจะเรียนทั้งหมด เจ็ด ปีครับ ก็คือจะมี หนึ่ง ปีที่เป็นปอโทวิศวะมาคั่นตรงกลางระหว่างพรีคลินิกกับคลินิก ดังนั้นสำหรับคนที่เรียนแพทย์วิศวะที่รามานะครับ ปี หนึ่ง เราจะเรียนที่ศาลายา ปี สอง และ สาม เราจะไปเรียนที่ ซี เอ็น เอ็ม ไอ ที่บางพลี เสร็จแล้วปี สี่เนี่ยเราจะกลับมาที่ศาลายาเพื่อมาเรียนที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ ก่อนจะกลับไปเรียนปี ห้า หก เจ็ด ในชั้นคลินิกกับรุ่นน้องนั่นเอง หลังจากจบมาเราจะได้ สอง ปริญญาครับ ก็คือแพทยศาสตร์บัณฑิต และวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิศวกรรมชีวการแพทย์ ค่าเทอมในการเรียนหมอ หก ปีจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนหกหมื่น บาท ส่วนวิทย์วะหนึ่งปีจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามแสน บาทครับ เป้าหมายของหลักสูตรนี้คือการที่จะผลิตแพทย์นวัตกร คือเป็นแพทย์ที่มีความเข้าใจในหลักวิศวกรรม และสามารถสร้างเครื่องมือแพทย์ได้ ตอนนี้ผมจะเรียนจบ part วิศวะแล้วครับ ผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งของหลักสูตรนี้ก็คือพอเรากลับไปเรียนคลินิกเนี่ยเราก็จะเห็นภาพว่ามันมีวัสดุเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถนำมาปรับใช้ในโรงพยาบาลได้จริง เราเกิดไอเดียเครื่องมือและงานวิจัยต่างๆ ผมสามารถมองเรื่องการแพทย์ได้กว้างขึ้นมาก ส่วนข้อเสียก็คือด้วยความที่เป็นหลักสูตรใหม่ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเยอะนิดนึง และการเรียนปโทวิศวะให้จบในหนึ่งปีเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ใครที่สนใจเรียนแพทย์วิศวะก็ต้องวางแผนตัวเองให้ดีนะครับ มันก็มีความ challenge ในเรื่องของทั้งเวลาและความยากของรายวิชา การทำ thesis ปโทเนี่ยก็เป็นเรื่องที่
สนุกมากเลยครับ ผมชอบมาก แต่ว่าผมเหนื่อยครับ ผมอยากนอน
ไม่ง่ายเลยครับ ถ้าฟังจบแล้วรู้สึกว่าหลักสูตรนี้ใช่สำหรับคุณก็มาสมัครเรียนแพทย์วิศวะที่รามากันนะครับ กดติดตามเพื่อตามติดชีวิตนักศึกษาแพทย์วิศวะได้นะครับ